สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับวันนี้พบกับช่องอีสานคนไกลบ้าน คือเก่าพี่น้อง เพิ่งออกจากเฮ้ามาพี่น้อง ว่าสิไปเฮ็ดงาน มาพ้อสภาพหิมะตกจั่งซี้ครับผม เบิ่งพี่น้อง บ่คิดว่ามันสิตก <laughs> ตกอีกแล้วเฒ่าแก่ก็มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปเฮ็ดงานกันเลยครับพี่น้อง โอ้ตกแฮงซ้ำนะ นี่รถเฒ่าแก่ครับผม <coughs> โอ้ตก กินข้าวแล้วว่าสิออกมาเฮ็ดงานแปดโมงครับ เข้าแปดโมงครับมื้อนี้ เปิดประตูออกมามาพ้อหิมะตก ตกหนักซั้นนะ มืดไปหมดเลยครับพี่น้องภูเขาก็แนมบ่เห็นพอลางๆ ของเก่าบ่ทันหมดของใหม่มาอีกแล้วครับพี่น้องเบิ่ง <coughs> 안녕하세요
아니 이거 앉은 거 어디가 있어?
ฮะ
구름아
รถ
앉은 거.
มาพี่น้องเด็ดดอกนำกันครับ ให้มันเหลือห้า ห้าอันว่าซั่น นี่ครับพี่น้อง ให้เหลือห้าดอก อันนี้บ่ถนัดพี่น้อง มือหนึ่งถือกล้อง สิเอาคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ครับ เด็ดดอกเรา หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะ ห้าดอก อันเป็นก้างนี่ก็คือเด็ดถิ่มเลยพี่น้อง อันนี้คือช่อแรกครับหมดแล้วพี่น้อง เฮาถิ่มเลย อันนี้ช่อมันแตกมาใหม่ ถ้าหน่วยใหม่ออกมาครับ อืม ไปหาเด็ดใบไปนำพี่น้อง เอาใบออกนำครับ ใบแก่ อืม หก อันนี้ตาย เด็ดถิ่มเลย พี่น้อง นี่ครับการเฮ็ดงานของหนุ่มเมืองศรีในแต่ละมื้อพี่น้อง อันนี้ก็เอาออก โอ้หลาย นี่ครับ ไปซุ่มน้อยๆเอาออก บ่ถนัดปานใดพี่น้อง นี่ครับ อันเหลือห้าดอกครับผม มันสิได้หน่วยใหญ่ขึ้นนะ นี่ซุ่มนี่หมดแล้วเด็ดถิ่มเลย เอาถิ่มเลยพี่น้อง ใบนี่ แก่ๆนี่เอาถิ่ม เพราะมันบังเวลาเราเก็บครับ สาวเมืองขอน
สวัสดีค่ะ สตอค่ะพี่น้องมื้อนี้
หลังจากตอนเช้าหิมะตกพี่น้องเราก็มานั่งเด็ดสะตอ ตอนนี้เช้าแล้วครับ แดดออก
แดดคักตอนนี้
ตอนนี้แดด แดดอย่างคักเลย
ต้องปรับตัวให้ทันเลยค่ะ
แดดคักบัดนี้ <laughs> เราต้องปรับสภาพให้ทันครับ ว่าซั้นบ่สำบายป่วยนี่แย่ครับผม เฮ็ดงานให้เขาบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ เด็ดมือเดียว ปกติมันเด็ดสองมือเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังคร่าวๆเอาให้พี่น้องเบิ่งไปนำกัน เพื่อผู้ใดสิเอาไปปรับใช้อยู่บ้านเราเนาะครับ น้องตอนนี้ก็พักเที่ยงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ภารกิจของเราคือเด็ดดอกครับ อันนี้สาวเมืองขอน
สวัสดีค่ะ
ไปครับ ไปกินข้าวพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากหิมะตกมื้อเช้านะครับ ไคอยู่ตกมาบ่แรงปานใด <coughs> เริ่มแจ้งออกแล้วครับผม เช้าตกแดดออกแล้วพี่น้อง
แดดไหม
แดด แดดคักแดดแน่บัดนี้ครับ มื้อเช้ายังตก
ภูเขาเห็นด้วย
ตกมาอย่างแรงเลยครับ ตกมาหลายเติบพี่น้อง ภูเขาก็แจ้งออกแล้ว
ตกบ่เลิกบ่แล้วเชียว
ตอนนี้ก็พักเที่ยงครับผม ภารกิจเราเด็ดดอกครับมื้อนี้ ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งน้ำแข็งหลังเฮ้านะครับ บ่ฮู้ว่าละลายไป เริ่ม เริ่มละลายแล้ว นี่ครับพี่น้อง แบบเย็นแบบจนเป็นน้ำแข็งเลยนะ บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง มื้อวานติดลบ สิบห้าองศาครับ มื้อวาน อันนี้คือหลังเฮ้าที่หม้องที่เรานอนเราพักครับ หม้องอยู่หม้องกินหม้องอาบน้ำอยู่นี่ เป็นน้ำแข็งหมดเลยครับ มื้อวานหลายกว่านี้ครับ พอดีมื้อนี้แดดออกพี่น้องก็เลยไคกว่าเก่า หนาวขึ้นมา เนี่ยครับ เป็นจั่งซี้เลยพี่น้อง นะครับผม เป็นน้ำแข็ง เป็นก้อนจั่งซี้เลยครับผม ปิดผ้าดำ พี่น้อง ข้างๆเฮาก็สิเป็นประมาณนี้ครับผมขึ้นไป ตอนนี้แดดก็ไคกว่าหมู่บ้านครับ บรรยากาศก็รู้สึกว่าอุ่นขึ้นกว่าเก่าครับผม แต่มื้อเช้างงว่าหิมะ ตกเสยพุ่นแหละ <laughs> ตกคราวเดียวครับไคอยู่ตกบ่โดนพี่น้อง ถือว่าบ่หนาวปานใด สายๆมาก็แดดออก มื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่เราเก็บ เอ่อเด็ดดอกแล้วนะครับ เราก็ สิมาเก็บอันนี้ครับผมเก็บพวกใบพวกนี้ที่เราเด็ดเด็ดลงว่างไว้นะ วันนี้ก็ใส่มอบดันพี่น้องเดี๋ยวมากองกัน แบบนี้ครับ มากองไว้เขาก็ ใส่ถุงไปถิ่มพี่น้อง สิมีแปดแถวครับ ห้าต้องเก็บให้หมดเลย เราแค่ว่าเฮ็ดแล้วนี่ก็เลิกว่าซั่น แต่บ่ฮู้สิแล้วจักโมงเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันนะ
ค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮาเก็บออกจากสวนแล้วนะคะเฮาก็สิได้เอาไปถิ่มใส่หน้าเขานะคะพี่น้องเพื่อที่จะไว้เป็นปุ๋ยนะคะเนาะ หนุ่มเมืองศรีก็เข็นไป เข็นเด็กคุรุมานะคะพี่น้อง ขาวๆนี่ก็มีแต่หิมะเลยค่ะพี่น้องยังบ่ทันละลายอีกนะคะ อืม ขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ก็เป็นขอนไม้ที่ หนุ่มเมืองศรีเอาเต็นมา ตั้งมือหิมะตกเนาะค่ะเนาะอันนี้ฟืนพ่อใหญ่เอาไว้เฮ็ดเป็น ความร้อนค่ะเอาไว้ทำความร้อน ทำความร้อนอยู่บ้านเรานะคะเพิ่นบ่ใส่ไฟฟ้าเพิ่นใส่ฟืน ไปจุดใส่เตาแล้วก็ดูดควันเข้าไป ทำความร้อนอยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เท่มันเป็นปุ๋ยค่ะพี่น้อง อืมเสียงตะเว้นพี่น้องเอ้ยกินฮอดบ้านได้บ่เนี่ย
ขึ้นมาอีกแล้ว ฝนขึ้นมาอีกแล้ว
คือมาอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวก็ตกมาอีกก่อน ดำปื้อๆอยู่
อืม
อ่ะพี่น้อง ไปเที่ยวแล้วครับ
ปันว่าหน้าเกลือเนาะ ไม่ใช่หิมะกระดอก
นี่ไงเราบอกเออมากินแล้ว มันได้มันดีเก็บไปกินแล้ว
มันบ่มันเนาะ สะพอเขาบ่กินกันเนาะ เป็นบ่อื้อน้ำ
หน่วยใหญ่แต่ว่าแซ่บ
อืม เป็นบ่อื้อน้ำ
พี่น้องเอื้อ
เออ เอาไว้เป็นปุ๋ย บ่เอาไว้กินติ
บ่มีอยู่ดิ ที่หันไปกินให้มันเป็นน้ำเครื่องหนึ่ง
อย่าละว่า
เออ ก็ว่า
อิสโยน
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามเกือบบ่ายสี่โมงครับ เข้ากันได้เลิกงานกัน เอาแค่ว่าแล้วนี่ก็เลิกว่าซะ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองศรีก็เฮ็ดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องอีสานคนไกลบ้านในเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับท่ามกลางบรรยากาศเฮ็ดงานท่ามกลางบรรยากาศไอ้ หิมะครับพี่น้อง ยังบนละลายอยู่ ไอ้คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ